ยุ้ยมีแอปสั่งกาแฟไหม อเมซอน
มีค่ะมีไลน์
อ่าฮะฝากสั่งอะไรนะ
ดูค่าส่งก่อนนะ
<laughs>
ค่าส่งเดี๋ยวนี้แพงเหลือเกิน
นี่ ยี่ห้า
เดี๋ยวดูก่อน
ส่วนใหญ่แอปสีม่วงจะราคาถูกนะแต่ไม่รู้ว่าเป็นยังไงมั่ง
แอปม่วงไม่มีแต่ไลน์อะ
อ๋อเหรอได้ได้ได้จะเป็น
ไลน์แมน
black coffee honey lemon เพิ่มเปรี้ยว
นี่ของข้าล่ะ
นั่นแหละ
นี่ว่าล่ะ
black coffee lemon
ที่
เอ้ย honey lemon เพิ่มเปรี้ยว
ไม่ใช่นี่
น้ำผึ้งมะนาวอ่ะ
เออน้ำมันเอาเรียกว่าอะไร
ก็นั่นแหละ
นี่แหละ
เหรอ
อันเดียวกัน
ก็ให้ไอ้นุ่นไปซื้อไม่ใช่เลย
มัน
นะครับบอกผิด
สั่งอเมริกาโน่มาให้อะกาแฟดำ
อ่า อ่า
เออยี่เออเจ็ดสิบอันนั้นเจ็ดสิบ
ค่าส่งเท่าไหร่ไม่เป็นไรแล้วก็ของเราด้วยแก้วหนึ่ง
ไม่หนูเดี๋ยวไม่ไม่กิน
อ่า
เดี๋ยวลดมายี่ห้าบาทพอ
โอ้กินไปเถอะเดี๋ยวจัดการให้
อย่าเลี้ยงเขาเลี้ยงให้ก็สั่งมาเถอะ
โอ้ขอบคุณค่ะถูกหวยแง่แง่
ไม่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 
สองแปดถูกหรือเปล่า
ไม่ถูกก็เดี๋ยวสั่งมาเลยเสร็จแล้วเดี๋ยวก็เท่าไหร่ก็บอกมาแล้วก็เดี๋ยวเก็บตังค์ที่อาม่า
พูดดิ
เนี่ย
เออ
ลูกรักแม่ขอบใจนะจ๊ะชื่นใจกินแล้วชื่นใจนกแก้ว <laughs> คืนนี้นอนหลับดี
กินกาแฟแล้วนอนหลับ
เออ <laughs>